สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับนะฮะมาอัปเดตให้พี่นะครับนะพหูรมานนะครับนะสามนะฮะเพชรนางเอกนะฮะหรือพระหุรมานนะครับหนุมานแผงฤทธิ์นะครับวันนี้นะครับมีมาให้พี่ได้รับชมนะครับ มีเข้ามาใหม่ประมาณ 5 องค์นะครับ แล้วก็มาอัปเดตรายการจาก EP ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับถ้าชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ID ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ วันนี้เอามาให้พี่ได้รับชมกันบอกเลยว่าสวยจัดเต็มทุกรายการพี่นะครับ และก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ ก็ที่เหลือก็จะมาแปลอัปเดตให้พี่แบบนี้นะครับนะ เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะฮะมาเริ่มจากรายการแรกกันเลยฮะรายการที่หนึ่งครับนี่เข้ามาใหม่ครับนี่ใครยังไม่มีเนื้อนี้นะครับนะอยากให้เก็บครับ รายการนี้เพิ่งได้มาเลยนะครับนะนี่ตอกทอบอครับเลขค้นเบอร์6937ฮะ6937นะฮะรายการนี้ฮะโอ้โหสวยๆเลย รายการนี้นะเอาไปพี่ชายนะครับ องค์นี้นะได้มาเพียงแค่หนึ่งองค์นะฮะรายการนี้นะครับนะนี่นะนี่ฮะรายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับ350 บาทนะครับ350 บาทครับได้มาเหรียญเดียวนะ ต่อมารายการที่สองฮะนี่ฮะนี่ฮะรายการที่สองนะครับ น่าจะเหมือนมวลสารนะครับ น่าจะเป็นเหรียญเหมือนมวลสารนะครับนี่นี่ฮะสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูใบรายการสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอดูใบรายการสักครู่นะพี่นะนี่ฮะรายการนี้นะได้มาใหม่เลยพี่นะครับลืมรายการแป๊บนึงนะครับ ได้มาอย่างองค์นี้พี่นะครับนะนะครับ หายากนะครับแต่ก็อยากเอามาให้พี่ได้เล่นกันนะครับนะสักครู่นะครับโอเคครับ รายการนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับนะขออภัยด้วย รายการนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับนี่เหรียญหล่อชนวนนะครับเหรียญหล่อชนวนนะครับ รายการนี้นะครับนะ ได้มาเพียงแค่หนึ่งองค์เหรียญหล่อมหาชนวนนะครับนี่ฮะดูงานนี่โอ้โหนะคราบเบ้าติดอยู่เลยครับพี่จ๋าเลขค้นเบอร์หมายเลข93ด้วยนะครับคราบเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ รายการนี้นะครับ มีเหรียญเดียวนะครับ องค์นี้ขอที่500 บาทนะครับ ขอที่500 บาทนะครับ รายการที่2นะพี่นะนี่ฮะต่อมารายการที่3ฮะรายการที่3นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อเอ้ยเป็นเหรียญชนวนนำฤกษ์โทษทีพี่ เป็นเหรียญชนวนนำฤกษ์ครับนี่รายการที่3นะครับเหรียญชนวนนำฤกษ์นะฮะมวลสารกระสุนปืนมวลสารกระสุนฮะเลขค้นเบอร์1015ครับรายการนี้เอาไปพี่ชายราคาเดิมครับ350 บาทยกคู่600นะครับ มากันต่อครับนะ รายการที่3เลขรายการที่4เลข code number 2853ฮะ2853ฮะรายการที่4นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะฮะลองเลือกชมดูนะพี่นะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่5ครับ รายการที่5เลข code number 1049ครับ1049นะครับนะรายการนำฤกษ์นะครับ1049นะครับมหาชนวน1049ครับพี่รายการที่5นะครับตอกนำฤกษ์ รายการที่6ครับรายการนี้นะครับเลข code number 2802ครับ2802ครับนำฤกษ์นะครับ2802นะครับนี่ฮะ รายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7ครับรายการที่7เลข code number นะครับหมายเลข1359 1359ครับพี่นี่ฮะรายการที่7นะครับ1359นะครับเลือกดูนะพี่นะชอบถูกองค์ไหนนะครับองค์ละ350บาทยกคู่600นะครับนะต่อมาครับรายการที่8ครับโอ้โห รายการที่8สวยๆเลยครับนะ เลข code number 1021นะครับ1021นะครับรายการที่8นะครับ1021ครับ ต่อมาครับรายการถัดไปรายการที่9ครับ รายการที่9เลข code number 2671ครับ2671นะครับรายการที่9นะครับนี่ เนี่ยรายการที่9ต่อมารายการที่10นะครับรายการที่10โอ้โหองค์นี้นะออกม่วงๆเลยพี่นะใครชอบผิวม่วงๆสวยๆนะองค์นี้เลยรายการนี้รายการที่10เลข code number 2642ครับ2642ครับองค์นี้นะครับนะรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11นะครับรายการที่11เลข code number นะครับ3939เอ้ย3939วะพี่ ใช่ไหม เฮ้ย3939หรือ3937นะพี่นะ เฮ้ย3939พี่ นี่เห็นไหมพี่หันห่างไหมรายการนี้3939ครับพี่นะครับ3939นะครับรายการนี้ครับพี่นี่ นะครับนะรายการที่11 3939นะสวยด้วยเลขนะครับนะเอาไปพี่ชายนะครับต่อมารายการที่12ครับ รายการที่12เลข code number 376นะครับรายการที่12เลข code number หมายเลข376ครับนี่ฮะรายการที่12นะฮะเลข code number 376นะครับ ต่อมาครับรายการที่13ฮะรายการที่13นะครับเลข code number นะฮะ3848ฮะ 3848นะครับ รายการที่ 13นะครับ 3848นะครับ รายการที่ 13นะฮะ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับ เลือกดูนะพี่ชายนะครับนะ ลองเลือกชมดูนะครับนะ 3848นะครับ รายการที่ 13นะครับ โอ้ อันนี้มีแบ่งปันให้พี่นะครับ 13 รายการนะครับนะ ลองเลือกดู ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ